ครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาวันนี้กำลังเร่งงานเต็มที่ครับ เต็มพิกัด ทั้งแคททั้งโคเบโคทั้งซันนี่เอา ทั้งเจ้าพี่โม่นะครับ เอาวันนี้เร่งงานเต็มที่ครับ เร่งจะเบิกเงินเบิกคำหน่อยเอา เร่งลูกน้องไม่ได้หยุดเลยช่วงนี้เอา น้องแคท ไปไหนเนาะน้องแคทนี่ฝั่งนู้นก็ไอ้หนุ่มโคมาสุนะครับ ได้ระดับความลึกไปแล้ว ไม่ใช่จะเอาความลึกครับ พอไอ้ตีเล็กสายจวดจาดลงมา เอาเป็นยังไงตีเล็ก ลงมาโชว์ตัวเหรอ มาโชว์ความหล่อใช่ไหมเนี่ย ลูกเท่าแก่โอ้ เจ้าตองเกียรตินะเนี่ยเป็นยังไง สบาย วิ่งชิวๆเลย นี่ออกทางนี้แหละ มันถึงไม่ติดอย่าขวางลำฝั่งข้างล่างก็ไอ้ซันนี่มาจากชัยภูมิ สายแข็งสายแรงเหมือนกันเอา ตีเล็กกำลังจวดจาดจวดจาดหมดเอา ฝั่งนี้เอาระดับเรียบร้อยครับหจกนามศรีรุ่งเรืองครับ ฝากเบอร์โทรศูนย์แปดสามสี่ศูนย์สามห้าเจ็ดเจ็ดครับเอา ใคร ไม่มีการมีงานสนใจติดต่อได้ครับ งานเยอะแต่เป็นงานคิวครับ ถ้าบริหารจัดการได้ถึงจะมี กำไรนะครับ ถ้าไม่มีสีมือ ทำไม่ได้ครับ บอกพี่ไปแล้ว ถ้าไม่มีสีมือก็เข้ามาทำไม่ได้ครับ เป็นงานขุดถ่านแข่งน้ำต้อนจังหวัดขอนแก่นครับ งานขนาดใหญ่ครับ งาน สี่ ปีครับ เก้าครับบริเวณนี้ ใครมีสีมือเข้ามาได้ แต่ถ้าไม่มีสีมือ ไม่ต้องเข้ามาครับ เพราะว่าเถ้าแก่แมคโครต้องบริหารจัดการเองเป็นงานชิวครับเนี่ย งานมีตลอด สู้ไหว ข้างล่างเป็นดินดานแข็งจวดจาดจวดจาดเลยเจ้านี่ ไอ้หนุ่มซุปเปอร์บอยเอ้า ตัก ว่าผงจากจากอ๋อ เออ รถไม่แรงไม่แข็งสู้ไม่ได้เลย ขนาด สองร้อยสิบยังจะฝืน วันนั้นก็ เสียดินด่วนก็มาเยี่ยมมาเยียนว่าจะมาทำช่วย โอ้เสียดินด่วนนี่มาตรฐาน ใจดีด้วยคุยกันโอ้วันนั้น โอ้ มารีวิวให้นะครับ ท่านผู้ชมเอ้ย วันนี้เร่งเต็มที่เนาะ สุขๆมันมาลำลำรวยๆเด้อ เอฟ ซี เฮาสุขผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สวัสดีครับผม ครับตอนนี้กำลังเร่ง speed ครับ สามยี่ห้อเลยใช่ไหมโอ้ สี่ยี่ห้อจ้ะ โคมัสึแคท เจ้าดูซาน เจ้าทิโมนะครับ ผมลำผมลำเอา หนึ่งสองสามสี่สี่ยี่ห้อคนนี้ข้างบนก็เจ้าโคมัสุเอา กำลังวิ่งมวนปุ๊บเอา รอคิวจะหน่อยอันนี้ระดับได้เรียบร้อย ข้างบนเจ้าโคมัสึสองคันเอา จวดจาดจวดจาด โอ้มวน เอาขอให้แรงอย่างสีเด้อป่วยให้ได้เงินได้ครับแล้วว่า ทางในกับเจ้าโคมัสึอีกเว้ยมวนคุบทำงาน วิ่งไม่ได้หยุดได้ผ่อน ถ้า ได้น้ำมันมาเยอะนี่สนุกวิ่งครับวิ่งกลาง กลางคืนได้ตอนนี้น้ำมันโอ้ เป็นนายน้ำมันเป็นไงเนาะ เอาเจ้าโคมัสุสายแข็งสายแรง ท่านผู้ชมเอ้ยตรงนั้นได้ระดับเรียบร้อยเอา จวดจาดจวดจาดมวนปุ๊บสวัสดีครับผมเอา เอฟ ซี เฮา เอาช่วงนี้เร่งงานเต็มที่ครับโอ้รถสวยๆแรงๆกว่า ไปรุ่นโอ้ยเป็นนาย งาม งาม โอ้ย สวยอย่างงาม โอ้ยเป็นนาย ชมไปเอา ตรงนี้ หลุด เรียบเลยเอาเจ้า นี่เอามาซอยกันว่ามันสองร้อยสิบกว่าแมนตัวนี้ สองร้อยสองร้อย ข้างล่างครับ วันปุ๊บ รถไถเป็นตะไนเอาท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมา จากภาพอยู่ ต้องแก่แมคโคร มาอยู่แก่งน้ำต้อนจังหวัดขอนแก่นหมดเลย งานปีนี้งาน เยอะแยะครับใครสนใจติดต่อได้ในคนจากภาค จากว่าเจ้าโคมัสึเจ้าแคทเจ้า ทิโมก็ได้สุมิโมแคท โอ้ยสั้นนี่มีทุกยี่ห้อเอา จวดจัดจวดจัดโอ้ยหลายก็ตลาด อยากซื้อรถยี่ห้อไหนต้องมาดูที่นี่ครับ ว่าคันไหนแข็งคันไหนแรงก่อนจะซื้อ ดังนั้นเราต้องศึกษาดู รถยี่ห้อไหนใช้ดี ขายดีรถตลาดเอาท่านผู้ชมไหม จวดจัดจวดจัดใกล้จะเสร็จแล้วเอา ไปเอ๊ะเห็นยังอีกเนาะวันนี้เอา วันเอาอีกหัวจวดจัดจวดจัดอยู่วันเอา งอนปุ๊บเอารีบวิ่งครับรีบวิ่งเอา ไปทางอื่นเนอะอีปุ้ยฝ่าฝนอากาศเฮา หากินกันช่วยลูกหลานได้เงินก่อนเนี่ยเอา สวัสดีครับเอา มวนมวนมวน